สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ การงาน การงานถือว่าค่อนข้างราบรื่น ไม่ติดขัด ถ้าจะมีปัญหาก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้ทำให้เราเครียดหรือเป็นทุกข์มากมายนัก สามารถทำงานด้วยความสบายใจ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือกันดี ถ้าถามว่ามีโอกาสจะย้ายงานเปลี่ยนงานหรือไม่ ก็บอกเลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานได้ และถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสบายใจขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ การเงิน สถานการณ์การเงินค่อนข้างเหนื่อย ถ้าเรามีลูกหนี้ที่เกี่ยวข้องกับการค้า หรือเงินที่คาดว่าจะเก็บได้ ก็อาจจะค่อนข้างยากนะคะ ทวงยาก คุยยาก อาจจะต้องเก็บเงินสดไว้ดีๆค่ะ คิดให้ดีก่อนลงทุนทำอะไรนะคะ อย่าเพิ่งไปตกลงอะไรกับใคร สถานการณ์แบบนี้มันจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆ ให้คุณอดทนกับมันหน่อยนะคะ รอเวลาค่ะ เดี๋ยวไม่นานสถานการณ์มันก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ค่อนข้างดี อยู่ด้วยกันด้วยความสุข มีความผ่อนคลาย ไม่ค่อยมีเรื่องขัดแย้งอะไรกันมากมาย และเหมือนช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินซื้อความสุข อาจจะมีแพลนไปเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกัน หรือการใช้เงินจับจ่ายใช้สอยต่างๆ เพื่อซื้อความสุขค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ช่วงนี้เหมือนตัวคุณเป็นที่สนใจ มีเสน่ห์ดึงดูดคนให้เข้ามาหา ช่วงนี้คุณก็สามารถที่จะบริหารเสน่ห์ได้เลยค่ะ เลือกคนที่เราถูกใจที่สุดได้เลยค่ะ สุขภาพ ระวังเรื่องของการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ โรคอะไรต่างๆที่เป็นเป็นหายหาย แล้วก็ระวังในเรื่องของการปวดข้อมือด้วยนะคะ ระวังการถือของหนักมากเกินไปค่ะ ในเรื่องของโชคลาภจะมีมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเคยสร้างเอาไว้ เพราะที่ผ่านมา ถ้าคุณชอบทำบุญทำทาน ใส่บาตรสวดมนต์ไหว้พระ บริจาคทานอยู่เป็นประจำ โชคลาภของคุณจะดีแน่นอนค่ะ มีโอกาสที่จะได้ลาภลอย มีโอกาสที่จะได้รับโชคแบบฟุกๆ แต่นั่นแหละค่ะ ถ้าที่ผ่านมาคุณไม่เคยสร้างบุญกุศลอะไรไว้เลย โชคลาภของคุณก็จะน้อย เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากมีโชคลาภก็แนะนำนะคะว่าให้ทำบุญทำทานไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำนะคะ แล้วคุณจะมีโชคลาภแน่นอนค่ะ